สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น เมื่อเวลา 17:12 น.วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความ Security Alert หรือประกาศเตือนภัยถึงพลเมืองสหรัฐอเมริกาที่อาศัยอยู่ในประเทศผ่าน Facebook U.S. Embassy Bangkok โดยระบุว่าเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 รัฐบาลไทยได้ส่งชาวอุยกูร์จำนวน 45 คนกลับไปยังประเทศจีน การส่งกลับประเทศครั้งนี้คล้ายกับเหตุการณ์ในอดีตที่เคยทำให้เกิดการตอบโต้ด้วยความรุนแรงมาแล้ว โดยเมื่อปี 2558 ประเทศไทยเคยดำเนินการส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศ และเกิดการระเบิดที่ศาลพระพรหมเอราวัณในกรุงเทพมหานคร ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 20 ราย บาดเจ็บอีก 125 ราย เพราะเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมาก ทางสถานทูตสหรัฐอเมริกายังได้มีคำแนะนำถึงพลเมืองสหรัฐว่าให้เพิ่มความระมัดระวังและเฝ้าระวัง โดยเฉพาะในสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน เนื่องจากเป็นสถานที่ที่อาจเกิดเหตุขึ้นได้ ทบทวนแผนความปลอดภัยส่วนบุคคล ปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานในพื้นที่ ก่อนหน้านี้นายมาโค รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาออกแถลงการแสดงท่าที หลังทางการไทยตัดสินใจส่งกลับชาวอุยกูร์ 40 คนที่หนีออกจากจีนตั้งแต่ปี 2014 กลับประเทศจีน โดยประณามไทยในระดับที่สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุว่าเราขอประณามอย่างถึงที่สุดต่อกรณีที่ไทยผลักดันชาวอุยกูร์อย่างน้อย 40 คนกลับประเทศจีนทำให้พวกเขาต้องอยู่ในประเทศที่ตนไม่มีสิทธิ์เข้าถึงกระบวนการอันควรตามกฎหมาย อีกทั้งยังเป็นประเทศที่ชาวอุยกูร์เคยถูกข่มเหงบังคับใช้แรงงานและทรมานในฐานะพันธมิตรอันยาวนานของไทย เรารู้สึกตระหนกกับการกระทำนี้ ซึ่งอาจขัดต่อพันธกรณีระหว่างประเทศของไทยภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการทรมานและอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการบังคับให้หายสาบสูญ นอกจากนี้การกระทำดังกล่าวยังขัดต่อธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมานานของชาวไทยในการปกป้องกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดรวมถึงความมุ่งมั่นของไทยที่จะคุ้มครองสิทธิมนุษยชนอีกด้วย เราเรียกร้องรัฐบาลของทุกประเทศที่ชาวอุยกูร์เข้าไปอาศัยความคุ้มครองให้ไม่ผลักดันกลุ่มชาติพันธุ์อุยกูร์กลับประเทศจีน ภายใต้การกำหนดทิศทางและการควบคุมโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติส่วนใหญ่มุ่งไปที่ชาวอุยกูร์ซึ่งเป็นมุสลิมตลอดจนชนกลุ่มน้อยทางชาติพันธุ์และศาสนากลุ่มอื่นในซินเจียงเราขอให้ทางการจีนเปิดให้มีการตรวจสอบโดยถี่ถ้วนและสม่ำเสมอเพื่อยืนยันถึงสวัสดิภาพของชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับ รัฐบาลไทยต้องเรียกร้องให้ทางการจีนคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของชาวอุยกูร์รวมทั้งต้องพิสูจน์การดำเนินการดังกล่าวอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง โดยมาโค รูบี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยังโพสต์ข้อความใน X คืนวันศุกร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ระบุว่าไทยบังคับส่งตัวชาวอุยกูร์กลุ่มหนึ่งกลับจีนในฐานะพันธมิตรที่ยาวนานของไทยเรารู้สึกกังวลกับการกระทำนี้ซึ่งขัดต่อพันธกรณีระหว่างประเทศ สหรัฐขอประณามการกระทำนี้เราเรียกร้องให้รัฐบาลไทยตรวจสอบและรับรองว่าชาวอุยกูร์ได้รับการปฏิบัติอย่างมีศักดิ์ศรีและสิทธิของพวกเขาได้รับการคุ้มครอง จุดยืนของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่ชัดเจนในกรณีอุยกูร์ทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลว่ารัฐบาลสหรัฐจะมีมาตรการตอบโต้ไทยต่อการตัดสินใจส่งชาวอุยกูร์กลับจีนหรือไม่โดยเฉพาะการใช้มาตรการทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใช้เป็นเครื่องมือกดดันมาตลอด ขณะที่รายงานของสำนักข่าว AP อ้างแหล่งข่าวในรัฐบาลไทยและผู้เกี่ยวข้อง 4 คนเปิดเผยว่ารัฐบาลจีนเริ่มเจรจากับไทยเพื่อขอตัวชาวอุยกูร์กลุ่มนี้กลับจีนตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา รายงานระบุว่าทางการจีนตัดสินใจปัดฝุ่นคุยกับไทยเรื่องนี้หลังนางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปีที่แล้วโดยชี้ว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีน รายงานของ AP ระบุว่าเจ้าหน้าที่ไทยได้เริ่มพูดคุยกับแผนการส่งกลับอย่างลับๆตั้งแต่ตอนนั้นแต่ก็เกิดแรงกดดันขึ้นมาเมื่อเดือนมกราคมที่มีรายงานข่าวปรากฏไทยอาจส่งตัวชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนมีแถลงการแสดงความกังวลทั้งจากผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติญี่ปุ่นสหรัฐและยุโรปส่งตรงถึงไทยจนในที่สุดไทยก็ตัดสินใจส่งกลับชาวอุยกูร์ให้จีนเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ขณะที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR ได้รับรายงานจากหลายช่องทางว่ากลุ่มชาวอุยกูร์ที่ถูกกักกันตัวในกรุงเทพมหานครได้ถูกบังคับส่งกลับอย่างรวดเร็วโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหน่วยงานได้ขอสิทธิการเข้าถึงกลุ่มคนเหล่านี้มาโดยตลอด และได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยว่าคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ได้แสดงความหวาดกลัวต่อการส่งกลับจะไม่ถูกเนรเทศออกจากประเทศอย่างไรก็ดีการเข้าถึงบุคคลเหล่านี้ไม่เคยได้รับการอนุมัติและเมื่อติดต่อเพื่อขอคำชี้แจงทางเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยแจ้งว่าไม่มีการตัดสินใจต่อการเนรเทศคนกลุ่มนี้ นี่เป็นการละเมิดหลักการห้ามส่งกลับและภาระผูกพันของรัฐบาล ที่มีต่อกฎหมายระหว่างประเทศ สิทธิขั้นพื้นฐานในการขอลี้ภัยและการไม่ถูกบังคับให้ส่งกลับเช่นไม่ส่งผู้คนกลับไปยังสถานที่ที่พวกเขาอาจเผชิญกับความเสี่ยงได้ ได้ถูกกำหนดไว้ในมาตรา 13 ในพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายของประเทศไทยมาตรา 16 ของปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและมาตรา 14 ของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน UNHCR ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการกักขังคนกลุ่มนี้นับตั้งแต่ปี 2557 เร่งให้เจ้าหน้าที่ปรับปรุงสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมของพวกเขามอบทางเลือกที่จะไม่ถูกกักกันและหาทางออกที่ปลอดภัยและเป็นไปได้ UNHCR เรียกร้องให้รัฐบาลไทยยุติการบังคับส่งกลับบุคคลจากประเทศไทย ขณะที่ผู้ใช้แพลตฟอร์ม X บัญชี TJ Bangkok ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชาวญี่ปุ่นเจ้าของช่อง YouTube มีผู้ติดตามกว่า 300,000 รายได้โพสต์ข้อความระบุว่าสถานทูตญี่ปุ่นในประเทศไทยได้ส่งอีเมลแจ้งเตือนประชาชนเกี่ยวกับ ภัยคุกคามจากการก่อการร้ายที่เกิดจากการบังคับส่งชาวอุยกูร์กลับจากประเทศไทยพร้อมเตือนชาวญี่ปุ่นที่เป็นผู้ติดตามของเขาว่าให้ระมัดระวังตัว นอกจากนี้ TJ Bangkok ยังได้แนบภาพหน้าจอข้อความที่สถานทูตญี่ปุ่นได้ส่งให้กับชาวญี่ปุ่นที่อาศัยหรือท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทยเนื้อหาได้ระบุถึงกรณีที่ทางการไทย ส่งผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ให้กับทางการจีนวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและอ้างอิงถึงเหตุการณ์วางระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์ใกล้ศาลพระพรหมเอราวัณเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2568 เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 20 ราย บาดเจ็บ 125 ราย ในจำนวนนี้มีชาวญี่ปุ่นรวมอยู่ด้วย โดยมีการระบุด้วยว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากทางการไทยได้ส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ให้กับทางการจีนในปีเดียวกัน ขอให้ชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและนักเดินทางทุกคนระมัดระวังและพยายามติดตามข่าวสารล่าสุดหลีกเลี่ยงการเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่จัดงานร้านอาหารโรงแรมห้างสรรพสินค้าระบบขนส่งสาธารณะสถานที่ทางศาสนาเนื่องจากเป็นสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันง่ายต่อการตกเป็นเป้าหมายของการก่อการร้ายและจำเป็นต้องระมัดระวังอยู่เสมอนอกจากการรายงานข่าวของสื่อท้องถิ่นแล้วขอให้ติดตามข้อมูลความปลอดภัยล่าสุดจากเว็บไซต์ความปลอดภัยในต่างประเทศและใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยที่เหมาะสมและเพียงพอต่อสถานการณ์ ขณะที่สำนักข่าว BBC รายงานว่าเดวิด แลมมี่รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษกล่าวว่าอังกฤษไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของไทยขณะนี้มีชาวอุยกูร์ประมาณ 12 ล้านคนส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมอาศัยอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงซึ่งเป็นที่รู้จักอย่างเป็นทางการว่าเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ สำหรับความกังวลเกี่ยวกับการส่งตัวกลับชาวอุยกูร์เกิดขึ้นหลังมีรายงานและภาพถ่ายของสื่อเปิดเผยให้เห็นถึงรถหลายคันที่ติดเทปสีดำปิดกระจกหน้าต่างออกจากศูนย์ตรวจคนเข้าเมืองกรุงเทพซึ่งเป็นสถานที่กักขังชาวอุยกูร์ 48 คนส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้ลี้ภัยจากจีนจำนวน 300 คนและถูกจับกุมในปี 2557 บางส่วนถูกส่งกลับจีนและบางส่วนถูกส่งไปตุรกีส่วนที่เหลือถูกควบคุมตัวอยู่ในความดูแลของไทย จากนั้นไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเวลา 4:48 น.ของวันที่ 27 กุมภาพันธ์เที่ยวบินนอกตารางเวลาของสายการบิน China Southern Airlines ได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อลงจอดที่เมืองคริชกาในเขตซินเจียงของจีน ในอีก 6 ชั่วโมงตามข้อมูลไฟล์เรดาร์ 24